อยากทราบว่าในอนาคต Toyota ที่พัฒนาโดย Daihatsu เนี่ยจะมีขายในไทยอีกไหมครับ
มีเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆ แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Toyota Motor Asia แล้วไง
อ่า
แต่ว่ามันก็จะต้องมีอยู่เรื่อยๆแหละ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเอ่อ Daihatsu เองก็กำลังอยู่ในช่วงระหว่าง transform แล้วก็ implement
ครับ
Toyota Way เข้าไปให้มัน deep กว่านี้อยู่
โอ
อืม
้
ก็อย่างเช่นที่คลิปที่วันนั้นฉันแชร์ไงที่ผู้บริหาร
อ่า
Daihatsu อ่ะ
ครับ
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีม Toyota News
ครับ ครับ
ครับอืมอืม
เออคือคือคน Toyota News ทำช่องไงแล้วก็ไปสัมภาษณ์ทีม
อ่า
Daihatsu ก็คือไปสัมภาษณ์ตั้งแต่ผู้บริหาร แล้วก็ประมาณ เจ็ดแปด แผนกอ่ะ
อื
ครับ
อืม
เออรวมทั้งแผนกที่เขา crash test ด้วยแผนกฝ่ายขายแผนก
ม
customer relation จำได้ว่าอย่างที่บอกอะเคสตอนนั้นอะตอนที่มันมีเคสไอ้ยาริสเอทีบ้านเราอะ
แผง
แผง
ใช่ไหม
ประตู
ประตู
แผงประตู เชื่อไหมว่า
อืม
call center ของ Daihatsu อะปกติอะวันหนึ่งรับแค่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เคสอะใช่ไหมวันนั้นแม่งล่อไปประมาณ หมื่นห้าพัน หรือหกหมื่น
โอ
เคส หรืออะไรสักอย่างฉันจำตัวเลขไม่ได้ละประมาณนั้นแหละ
้
แต่รับกันจนแบบคือมันมีสายมันบันทึกเลยว่าเป็นเป็นเป็นหมื่นเคสอะหกหมื่นเคสอย่างเงี้ยก็รับกันตาเหลือกอะคือแล้วรับเสร็จคือสายหนึ่งก็ล่อโฮออนเป็นชั่วโมงอะคือพนักงานถึงกับแบบไม่ไหวมีร้องไห้กันเลยอะตอนนั้นอะ
อืม ครับ อ
โอ้โ
เพราะ
ืม
ห
ว่าลูกค้าญี่ปุ่นนี่เวลาเขาด่าเขาแสบเขาซัดหนักไม่แพ้กับลูกค้าเมืองไทยนะเว้ย
นะ
คือเขาด่าไม่ได้ด่าแบบหยาบๆหรอกแต่คุณ
อ่ะ ด่าด้วยความด่าด้วยความสุภาพในภาษาแต่หยาบช้าและฝังรากลึกเข้าไปในกมลสันดาน
คุณเข้าใจคำว่ามีดโกนอาบน้ำผึ้งไหม
ญี่ปุ่นเขาด่ากันแบบนั้น
เออคือด่ากูตรงๆยังไม่โกรธเท่าด่าอย่างเงี้ย
นะ
ด่าแบบสุภาพอ่ะ
อืม
อ่ะ
แต่ทีนี้เขาก็พยายามแก้ปัญหาตรงนี้อยู่เพราะสิ่งที่ Daihatsu พยายามทำคือกำลังพยายาม implement วิธีการทำงานแบบ Toyota Way เข้าไป
ครับ
ซึ่งเขากำลังพยายามแก้ไขที่ว่าจะไม่ให้มันเหมือนเดิม
ครับผม
ครับ
คือมันก็มีการอ้างหรอกบอกว่าปัญหาคือแรงกดดันจากเวลา แล้วก็แรงกดดันจากการทำงานกับคนกับคนทีม Toyota ซึ่ง
อืม
ให้ให้คุณนึกถึงอย่างหนึ่งนะ
ครับ
อืม
สมมติคุณแข่งว่ายน้ำสมมติว่า Toyota เป็นเจ้าของสระแล้วคุณก็คือคน Toyota คุณก็ว่ายน้ำอยู่ในสระนั้นนะเป็นเวลานานๆ
ครับ
ครับ
ทีนี้มันจะต้องมีการจัดการแข่งขันว่ายน้ำ
อืม
อืม
แล้วปัญหาคือคุณมาว่ายในสระที่คุณไม่คุ้นเคย
ครับ
แล้วคุณเป็นคนไดฮัตสุ
อ๋อ อ่า
แล้วคุณก็ปรับตัวไม่ทัน
อ่า
ครับ
เออคุณก็สู้กับคน Toyota ไม่ได้แล้วคือคุณต้องมาเข้ามาอยู่ในทีมเดียวกับ Toyota
ครับ
โอ้โห
คุณก็ต้องมาแข่งพยายามพัฒนาฝีมือตรงนั้นให้ทันแล้วเวลาคุณต้องว่ายให้เร็วได้เท่ากับคน Toyota ทั้งทั้งที่มึงเป็นมนุษย์ลุงแห่งเมืองเอโดะโอซาก้า
อืม
อืม
คือเอโดะมันคือโตเกียวแต่โอซาก้าเนี่ยคือเป็นมนุษย์ลุงแห่งโอซาก้า
เฉื่อยชามาทั้งชีวิต
อ่า
แล้วมึงจะต้องมาถูกเร่ง speed ให้เร็วชิบหายวายป่วงขี้แตกขนาดนั้น
อ่าอยู่ๆลุงก็ต้องฟรีสไตล์
ขี้แตกกลางสระกันเลยทีเดียวเออนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
อ่า
<laughs> นั่นแหละฮะนั่นแหละคือสภาพคนไดฮัตสุตอนนี้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คิดว่าคุณภาพรถไดฮัตสุอาจจะดีขึ้นแต่มันคงต้องไปเห็นใน gen หน้าไม่ใช่ gen นี้
อืม
อืม